สวัสดีค่ะ คนวันพฤหัสบดี ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ กดไลค์ กดแชร์ กดดาว กดหัวใจ กดติดตามเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงฟรีนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ มีดีมีไม่ดีสัปดาห์นี้บอกเลยว่า จะบอกว่าเหนื่อยก็ไม่ใช่หรอก จริงๆมันเป็นเรื่องของความคิด คนวันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังความคิดของตัวเอง มันเหมือนเหงา มันเหมือนไม่มีเพื่อน มันเหมือนไม่มีใครเข้าใจ มันเหมือนคนที่เคว้งคว้างว่างเปล่าโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลยังไงไม่รู้ว่า แบบนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ มันสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า แล้วบางทีเนี่ยวิตกกังวลคิดเยอะคิดมาก กลัวไม่ได้ กลัวไม่ดี กลัวไม่ประสบความสำเร็จ บางคนกลัวถูกใส่ร้าย กลัวถูกนินทา อาจารย์จะบอกว่าถ้าเราทำอะไรที่ดี คิดดี พูดดี ทำดี ใครใส่ร้ายป้ายสีช่างเขา ใครจะพูดยังไงช่างเขา ทำตัวเราให้ดีและมีสติรอบคอบ ยกเว้นไปทำสิ่งไม่ดีไว้ มันจะเหมือนวัวสันหลังหวะ กลัวความลับถูกเปิดเผย กลัวถูกเปิดโปง จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น มีสติค่ะ คิดดีค่ะ พูดดีค่ะ ทำดีค่ะ แล้วทุกอย่างจะดี เพราะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ดีค่ะ ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ไพ่พระสังฆราช ผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์ ผู้ใหญ่ชี้แนะแนวทาง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ ดังนั้นเนี่ย สัปดาห์นี้นะ เดินตามหลังผู้ใหญ่ หมาไม่กัดแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังตั้งใจ การงานมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ บางคนได้ย้ายงานใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ไพ่มนุษย์เจ้าสำราญ เปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ ย้ายงานใหม่ก็ได้ ถ้าทำอยู่ตรงนี้ไม่มีความสุขก็เปลี่ยนงานย้ายงานไปเลยสบายใจกว่า ไปตายเอาดาบหน้าไปหาความสุข รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองใครอยากเข้าวงการบันเทิงนายแบบนางแบบประกวดนักร้องนะ นางงนางงามอย่างนี้นะ อยากเป็นดาราได้หมด อยากเดินทางท่องเที่ยว อยากไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้หมด เลิกกลัว เลิกกังวล ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีพันธนาการ ทำทุกอย่างให้เป็นศูนย์ แล้วจะประสบความสำเร็จเอง ส่วนเรื่องของการเงินรอบคอบกับเอกสารสัญญาการทำธุรกิจธุรกรรม ระวังแค่เรื่องของส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งอาจจะไม่ลงตัว หรือถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการ หรือว่าเป็นคนที่รับผิดชอบการเงิน รอบคอบให้มาก บางคนมันอาจจะกล่าวหาหรือพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีได้ ต้องระวัง แต่ถ้าเรารอบคอบแล้ว เอกสารสัญญาเป๊ะแล้ว ส่วนแบ่งตกลงกันโอเคแล้ว ไม่ต้องกลัว ผู้ใหญ่ช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ใครอยากขายที่ขายทาง ใครอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากนะ อาจารย์ก็จะแนะนำเป็นองค์นี้ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศสำหรับคนวันพฤหัสบดี เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้สมเด็จพระสังฆราชคือผู้ใหญ่คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศดลบันดาลความสำเร็จให้สมปรารถนาสำเร็จสมหวังดังใจ หรือใครเป็นสายพุทธแท้ก็ขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธชินราชก็ได้ ขอพร ความรักเบื่อ ความรักมีคู่จะเบื่อเบื่ออยากลันลาอยากหาความสุข อยากกินอยากเที่ยว อยากไปกินข้าวกับเพื่อน อยากไปหาเพื่อน อยากไปหาความสุขก็คุยกันดีๆก็แล้วกัน เพราะบางคนรู้สึกว่ามีแฟนแล้วเหงา มีแฟนแล้วอยากเปิดหูเปิดตา หรือบางคนมีแฟนแล้วแฟนไม่สนใจใส่ใจมันเหมือนคนที่ถูกทิ้งขว้าง เหมือนคนถูกเทเหงา บางคนมีแล้วเหมือนไม่มีอ่ะ ไม่มีดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่ คนมีคู่ ถ้าอยู่ได้คนเดียวก็อยู่ไปเถอะ เพื่อนฝูงสังคมอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย จะให้คุณประโยชน์ดี เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆ อยู่คนเดียวสบายใจกว่า อยู่คนเดียวอาจจะมีความสุขมากกว่า หาอะไรที่มันชอบมันตอบโจทย์ทำ การที่มีแฟนแล้วเราไม่มีความสุข ไม่จำเป็นต้องมีสูตรแบบนี้ดีกว่า ให้ตัวเองได้เลือกสำราญบานใจ จะได้สบายใจ จะได้มีความสุข สุขภาพระมัดระวังซึมเศร้านะ สุขภาพใจ เครียดไมเกรนนะ แล้วก็ซีด คุณผู้หญิงระมัดระวังตกขาวไว้ด้วย แล้วช่วงนี้ขี้หลงขี้ลืมง่าย ประมาทซุ่มซ่ามเดินเตะเดินชนนะ ขาเข่าเท้าจะมีปัญหา ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ชีวิตไถ่ชีวิตไถ่ชีวิตคนไถ่ชีวิตสัตว์ได้หมด หรือจะต่อชีวิตต่อลมหายใจทำบุญกับอุปกรณ์การแพทย์หรือโรงพยาบาลก็ได้เช่นกัน สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ใครสนใจพระพิฆเนศทักแชทมานะคะ หนึ่งเก้าเก้า ค่าส่ง สี่สิบ ไม่มีเก็บปลายทางขอคนที่พร้อมจ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ